สวัสดีครับทุกคนครับ ผม kai siamrut นะครับ วันนี้นะครับมาเจอกันอีกแล้ว จะมาแนะนำวิธีการดูแลสนามหญ้านะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ของใครที่ปลูกหญ้าแล้วไม่ค่อยงามนะครับ วันนี้มาดูกัน เริ่มจากวิธีตัดหญ้าเลยนะครับ การตัดหญ้าของผมนะครับ จะตัดให้ติดพื้นเลย เอาให้ต่ำที่สุดนะครับเนี่ยครับ มันจะช่วงแรกอาจจะเหลืองๆนิดๆ เพราะว่าเราตัดติดดินเลยนะครับ ส่วนใครจะตัดให้สูงหน่อยก็ได้ครับ ก็จะอาจจะเขียวๆอยู่ แต่แนะนำนะครับให้ตัดเอาให้ติดพื้นเลยนะครับ หลังจากตัดนะครับ จะใส่ปุ๋ยสูตรนะครับ เดี๋ยวมี2ตัวนะครับ 2 สูตร 25 7 7 นะครับ เม็ดสีฟ้า แล้วก็ 4600 นะครับ เม็ดสีขาว 1 ปีนะครับ ใส่สัก 2-3 ครั้งก็ได้ครับ แต่ถ้าใครมีงบประมาณก็ 2-3 เดือนใส่ครั้งนึง แนะนำให้ใส่หลังจากที่เราตัดแล้วนะครับ อีกวิธีหนึ่งครับเนี่ยครับ ถอนหญ้า จะมีหญ้าชนิดอื่นขึ้นมานะครับ ของใครที่มีพื้นที่ไม่เสมอนะครับ จะมีพวกหญ้าแห้วหมู หญ้าชนิดอื่นๆนะครับ ต้องถอนนะครับ ถ้าไม่ถอนปล่อยไว้มันจะเยอะ แล้วจะดูแลยากมาก เนี่ยครับ มันจะขึ้นมา ต้องค่อยพยายามดูนะครับ มันจะอาจจะยุ่งยากนิดนึง เนี่ยครับ แห้วหมูจะขึ้น ใช้เสียมหรืออะไรดึงก็ได้ครับ ต้องคอยดูนะครับ ถ้าปล่อยไว้มันจะ ขึ้นมาคุมไปแล้วจะดูแลยาก 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ต้องคอยมาดู เนี่ยครับ เอาออกให้หมดเลย พริกแห้วหมู พริกหญ้าชนิดอื่น และส่วนหญ้าบริเวณที่ไม่ค่อยแน่นนะครับ มันจะเป็น ดินอย่างเงี้ยครับ ไม่ค่อยแน่น ผมจะใช้ใส่ปุ๋ยนะครับ เน้นเป็นพิเศษเลย ในบริเวณนี้ คือใส่ปุ๋ยให้หนักๆเลย จะเป็นแอ่ง เป็นหญ้ามันไม่ค่อยขึ้นนะครับ มันไม่ค่อยแน่น ปุ๋ยที่ใช้ก็2สูตรนะครับ แล้วแต่สะดวกเลยเนี่ย ของผมจะเป็นเม็ดสีฟ้า 2577 ใส่แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ บริเวณนี้ และพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่มันต่ำ ไม่เสมอ เป็นแอ่ง เป็นท้องกระทะ ก็ต้องเอาทรายนะครับ ทรายหยาบนะครับ เป็นทรายที่ใช้ก่อสร้างนะครับ หาซื้อได้นะครับ เป็นกระสอบปุ๋ยนะครับ กระสอบละ 50 บาทโดยประมาณ พื้นที่ที่ต่ำนะครับ ต้องใส่ ไม่งั้นจะเป็นแอ่งแล้ว มันจะไม่สวย เนี่ยครับ ใช้ทราย เป็นทรายหยาบทั่วไปนะครับ ทรายที่เป็นแอ่ง เป็นพื้นที่ไม่เสมอ ไม่เรียบ แล้วก็ใช้ไม้นะครับ ใช้ไม้ปาด ค่อยๆทำนะครับ ไม่ยาก สำหรับมือใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง การดูแลสนามหญ้าเนี่ย เก็บหินออกด้วยนะครับ เพราะเวลาตัดแต่งเราจะ กระเด็นนะครับ ส่วนเครื่องตัดนะครับ ผมใช้แบบเหวี่ยงแล้วก็แบบดุนนะครับ แล้วแต่สะดวกเลย ว่าใครจะใช้แบบไหน นี่ครับ หลังจากที่ใส่ทรายแล้วก็เอาน้ำเพื่อให้ทรายหยาบนะครับ ลงไปใต้ดินนะครับ ลงไปในดินนะครับ เนี่ยครับ ฉีดฉีดฉีด เนี่ย พอเริ่มสัก 1-2 อาทิตย์ หญ้าก็จะแทงขึ้นมานะครับ เนี่ย รดน้ำแล้วก็มันก็จะเป็นเสมอกันนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ใจเย็นๆ หาเวลาช่วงเช้า ช่วงเย็น ของผมก็จะถอนหญ้าช่วงเช้า ช่วงเย็นนะครับ แดดร้อนๆก็ไม่ไหวเหมือนกัน ให้ทำช่วงเช้า ช่วงเย็นนะครับ นี่ครับ ผ่านไปสัก 2-3 อาทิตย์ หญ้าก็จะแทงขึ้นมา แล้วก็จะเสมอกันสวยงาม ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ทุกคนลองทำตามดูนะครับ สำหรับมือใหม่ทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ